เจ็ดโมงสิบนาทีเรื่องเล่าเช้านี้เมื่อวานนี้ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนจำคุกคุณยงยุทธวิชัยดิษฐอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยสองปีโดยไม่รอลงอาญานะคะ เป็นคดีที่ดินอัลไพน์ค่ะ คือศาลอุทธรณ์พิพากษาโดยชี้ให้เห็นว่ามีการแสวงหาผลประโยชน์ที่มิควรจะได้ มีการเอื้อผลประโยชน์ให้กับคุณทักษิณชินวัตรและคุณเสนาะเทียนทองขณะที่ตัวเองก็ได้เลื่อนขั้นขึ้นเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นคดีที่ปปช.เป็นโจทยื่นฟ้องคุณยงยุทธวิชัยดิษฐนะคะซึ่งเป็นอดีตรองปลัดกระทรวงมหาดไทยแล้วก็รักษาราชการแทนปลัดกระทรวงมหาดไทยแล้วก็เป็นอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วยเป็นจำเลยในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานแต่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริตหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ก็คือตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ด คดีเนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงที่คุณยงยุทธดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงและรักษาการแทนปลัดกระทรวงมหาดไทย ใช้ตำแหน่งอำนาจหน้าที่โดยมิชอบในการพิจารณาอุทธรณ์และสั่งเพิกถอนคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดินมีเจตนาช่วยเหลือบริษัทอัลไพน์เรียลเอสเตทจำกัดแล้วก็บริษัทกอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับจำกัด และผู้ถือกรรมสิทธิ์ที่ดินในเวลาต่อมาให้ได้รับประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมาย ศาลชั้นต้นเคยมีคำพิพากษาไว้เมื่อตอนปีห้าเก้านะคะว่าการที่คุณยงยุทธไปพิจารณาอุทธรณ์และมีคำสั่งให้เพิกถอนคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดินซึ่งให้ยกเลิกโฉนดที่ดินที่จดทะเบียนในนามของสนามกอล์ฟอัลไพน์ที่อำเภอคลองหลวงปทุมธานีที่ดินตรงนี้เนี่ยเป็นที่ดินธรณีสงฆ์จากการที่นางเนื่อมที่ถึงแก่ความตายไปแล้วเนี่ยทำพินัยกรรมยกที่ดินสองแปลงนี้ให้กับวัดค่ะคือวัดธรรมิการามวรวิหาร ปรากฏว่าคุณยงยุทธมีการออกคำสั่งซึ่งถูกกล่าวหาว่าออกโดยมิชอบจงใจละเลยข้อเท็จจริงต่างๆจงใจตีความกฎหมายให้ผิดเพี้ยนไปจากความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วก็ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมติครม.ด้วย คำสั่งของคุณยงยุทธเป็นการใช้ดุลพินิจโดยมิชอบเป็นการแสวงหาผลประโยชน์ที่มิชอบด้วยกฎหมายก่อให้เกิดความเสียหายแก่วัดธรรมิการามวรวิหารที่ซึ่งเจ้าของที่ดินเดิมคือนางเนื่อมเนี่ยเป็นคนมอบให้วัดดังนั้นมันจึงกลายเป็นที่ธรณีสงฆ์ ทั้งยังทำลายศรัทธาของผู้ที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาจึงมีความผิดตามฟ้องตอนนั้นเนี่ยศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกสองปีไม่รอลงอาญา คุณยงยุทธได้รับการประกันตัวออกมาแล้วก็มาสู้คดีในชั้นอุทธรณ์เมื่อวานนี้คุณยงยุทธเดินทางมาฟังคำพิพากษาสีหน้าเรียบเฉยนะคะ ที่สุดแล้วศาลอุทธรณ์มีคำตัดสินยืนค่ะยืนตามศาลชั้นต้นอย่างที่บอกนะคะ โดยที่ศาลอุทธรณ์เห็นว่าตัวคุณยงยุทธเนี่ยเคยเป็นอธิบดีกรมที่ดินเมื่อตอนปี สี่สาม ถึงปี สี่ห้า ย่อมทราบข่าวสารมาโดยตลอดว่าที่ดินตรงนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทอัลไพน์มีคุณเสนาะเทียนทองเป็นเจ้าของโดยพฤตินัยแล้วภายหลังเนี่ยคุณทักษิณชินวัตรมาซื้อสนามกอล์ฟอัลไพน์ต่อจากคุณเสนาะก่อนปี สี่สอง จำเลยเนี่ยให้การในการในชั้นไต่สวนว่าตอนที่เป็นอธิบดีกรมที่ดินพอทราบว่ามีความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาก็พร้อมจะปฏิบัติตาม แต่ พอขึ้นมาตำแหน่งรักษาการปลัดกระทรวงมหาดไทยจำเลยกลับไม่ปฏิบัติตามศาลจึงเชื่อว่าย่อมมีเหตุจูงใจที่จะทำให้ความคิดในการปฏิบัติงานของจำเลยเปลี่ยนแปลงไป เห็นได้ว่าตอนที่จำเลยก็คือคุณยงยุทธเป็นอธิบดีกรมที่ดินคุณทักษิณเป็นผู้ซื้อสนามกอล์ฟอัลไพน์จากคุณเสนาะยังไม่ได้เป็นนายกนะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยตัวคุณยงยุทธเป็นรักษาการปลัดกระทรวงมหาดไทย คุณทักษิณเนี่ยเป็นนายกแล้วก็เลยเชื่อได้ว่าเป็นการกระทำเพื่อแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้เพื่อจะหวังให้คุณทักษิณแต่งตั้งให้จำเลยดำรงตำแหน่งต่างๆในภายหลังซึ่งก็ปรากฏว่าคุณยงยุทธดำรงตำแหน่งเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยจนเกษียณอายุราชการแล้วก็ยังมีตำแหน่งทางการเมืองอีกศาลจึงเชื่อว่าอย่างที่บอกค่ะเป็นการแสวงหาผลประโยชน์ที่มิควรได้การกระทำของจำเลยเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตที่สุดอุทธรณ์ฟังไม่ขึ้นพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นจำคุกสองปีไม่รอลงอาญา หลังศาลมีคำพิพากษานักข่าวบอกว่าคุณยงยุทธสีหน้าเรียบเฉยนะคะเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เอาตัวไปที่ห้องควบคุมระหว่างรอยื่นประกันตัวเพื่อที่จะสู้คดีในชั้นศาลฎีกา ที่สุดก็มีการยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสด เก้าแสน บาทขอปล่อยตัวชั่วคราวในระหว่างฎีกากำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาลค่ะ
ครับทีนี้คู่ความจะยื่นฎีกาหรือไม่นั้นล่าสุดแหล่งข่าวจากปปชนะครับระบุว่าไม่น่าจะยื่นฎีกาทางฝั่งของปปชนะฮะเนื่องจากว่าศาลเนี่ยถือว่ามีคำพิพากษายืนสองศาลแล้วแล้วก็เป็นคดีต้องห้ามฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงด้วยประกอบกับศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษาลงโทษจำคุกจำเลยเนี่ยสองปีแล้วฝั่งปปชไม่น่าจะยื่นฎีกา มีข้อมูลจากโฆษกศาลยุติธรรมครับคุณสุริยันหงษ์วิไลบอกว่าจริงๆแล้วถ้าดูเนี่ยคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์แผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบนั้นให้ถือว่าเป็นที่สุดแล้ว ถ้าหากว่าคู่ความประสงค์จะยื่นฎีกานั้นต้องปฏิบัติตามมาตรา สี่สิบสี่ คือยื่นคำร้องแสดงเหตุต่อศาลฎีกาพร้อมกับคำฟ้องฎีกาด้วย ซึ่งศาลจะพิจารณาอนุญาตหรือไม่นั้นก็ต้องไปดูตามมาตรา สี่สิบหก คือเป็นปัญหาสำคัญที่ศาลฎีกาควรวินิจฉัยหรือไม่
ค่ะ
นี่แหละฮะ
ก็เป็นคดีความกันมาก็ต้องตามกันดูนะคะคุณยงยุทธก็ประกันตัวออกมาสู้คดีในชั้นศาลฎีกาค่ะ